ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่าน วันนี้สมชายparpainai ก็มาอยู่ที่ บ้านนอกคอกนา ตำบลท่าล้อ อำเภอท่าม่วง กาญจนบุรี บ้านนอกคอกนานี่ก็เป็นคาเฟ่อาหารเครื่องดื่ม แล้วก็จะมีโซนแคมปิ้งที่พักห้องพักหลากหลายสไตล์เลย บรรยากาศดีๆด้วยสำหรับที่นี่ พร้อมทั้งยังมีมินิสวนน้ำด้วย กิจกรรมสำหรับเด็กก็มี จะเป็นเลี้ยงปลาเลี้ยงแกะระบายสี อ่าตอนนี้เราเดินเข้าไปสู่ด้านในกันเนาะ เดินเข้ามาแล้วก็จะเจอนี่เลยสัญลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรี สะพานข้ามแม่น้ำแคว สัญลักษณ์สะพานเช่นนี้ ใครเห็นก็จำได้ มีที่เดียวที่เมืองกาญสำหรับสะพานข้ามแม่น้ำแคว เดี๋ยวเราไปขึ้นสะพานกัน จะพาคุณผู้ชมไปขึ้นสะพานกันด้วยอ่าขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่กันบนสะพานข้ามแม่น้ำแคว เดินข้ามแม่น้ำแควกันเลยเนอะ <laughs> ข้ามแม่น้ำมาแล้ว ลงมาสู่พื้นด้านล่าง จะสวนได้สวยมากนะครับ สวยมาก สบายตา ดูแล้วสบายตาทีเดียว ด้านไกลๆนู้นก็เป็นโขลงช้าง มีช้างอยู่หลายเชือกเลย ครับต้องต้องต้อง <laughs> โอ้ยลิ้นพันกัน <laughs> ก็ต้องฝากคุณผู้ชมนะครับ ฝากคุณผู้ชมด้วย กดติดตามไปเป็นกำลังใจให้กับสมชายparpainaiช่องนี้กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ท่านที่กดติดตามแล้วต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ทางด้านหน้านี้ก็เป็นโซนที่เป็นที่จัดอาหาร <laughs> ไปไปโซนอื่นกันต่อเลยนะ ด้านนี้เป็นจุดที่เป็นการเล่นดนตรีเนาะ ความบันเทิงทางด้านการแสดงดนตรี ลงมาชมบ่อปลา มีการปล่อยควันด้วย สวยงาม สวยงามทีเดียว ปลาก็ตัวใหญ่ๆ เป็นปลาที่ มีเพศผู้เพศเดียวไม่มีเพศเมีย ปลาครับ ไม่ใช่ปลาค่ะ เป็นปลาครับ ตัวใหญ่ๆสวยทีเดียว ก็เป็นจุดที่สามารถให้เด็กๆมาให้อาหารปลาได้นะจุดนี้ มาถ่ายรูปกับปลาแล้วก็เล่นกับปลาเนาะ บรรยากาศดีมากเลย ทางด้านนี้ก็เป็นร้านขนมไทยจุดที่ ทำเครื่องดื่มอะเนาะ จะเป็นคาเฟ่หรือจะเป็น เครื่องดื่มเมนูคีโต้สำหรับคนรักสุขภาพก็มีเนาะ ขนมที่นี่ต้องบอกว่าอร่อยมากๆเลย เป็นปั้นสดขนมไทยชาววัง ที่จะมีขนมไทยโอ้หลากหลายมากเลย ท่านที่ชอบอาหารหวานนี่ต้องบอกว่าชอบมากๆแน่ๆเลย พูดชื่อแล้วก็อยากกินขึ้นมาทันทีเลย ไม่ว่าจะเป็นช่อผกากองเปียกปูนใบเตย ขนมใส่ไส้เสวย ข้าวเหนียวแก้ว ขนมลืมกลืน อะไรเนี่ยลืมกลืนเลยเหรอ อร่อยจนลืมกลืนเลย อ่า เจแปนิสชีสเค้กบัวลอยเต้าส่วน ขนมคำหอม ขนมต้ม ขนมเปียกปูนกะทิสดลูกชุบถั่วแปบ โอ้เยอะแยะมากมาย เอาไปโซนไปชมสวนกัน ไปชมสวนกันต่อ พาชมสวนแล้วช่วงนี้อ่ะตรงบริเวณนี้เป็นโขลงช้าง ตัวใหญ่ตัวน้อย เชือกเล็กเชือกใหญ่ หลายตัวเลยทีเดียว อ่าแล้วก็จะมีโซนที่จะให้เลี้ยงแกะได้ เด็กเลี้ยงแกะ ถ้าเป็นสมัยเด็กๆนี่ไม่กล้าเลี้ยง บอกว่าไม่กล้าเลี้ยงแกะ เพราะว่าเด็กเลี้ยงแกะนี่เป็นเด็กที่คบไม่ได้อะ <laughs> เป็นเด็กที่ชอบพูดโกหกคบไม่ได้ แต่ถ้าโตมาแล้วเลี้ยงได้ เพราะว่าไม่มีผู้ใหญ่เลี้ยงแกะ <laughs> มีแต่เด็กเลี้ยงแกะที่คบไม่ได้ ผู้ใหญ่เลี้ยงแกะคบได้คบได้ อันนี้ก็เป็น คอสเพลย์มดแดง ไอ้มดแดง แกะน้อยสี่ตัว ด้านนี้ก็เป็นไดโนเสาร์ที่ต้องบอกว่ามีฝีมือฝีมือมากๆเลยทีเดียว นำชิ้นส่วนของรถมอเตอร์ไซค์ ไม่ว่าจะเป็นโซ่เป็นน็อต หลากหลายชิ้นส่วนของรถมอเตอร์ไซค์นำมาประกอบกันให้เป็น ไดโนเสาร์ได้ สุดยอดฝีมือมากๆนะครับเชื่อเป็นนำเหล็กนำมาเชื่อมต่อกัน เป็นรูปเป็นร่างสวยงามทีเดียว ไฮไลท์อยู่ที่ฟันฟันนี่แหลมคมมากๆเลย แหลมเปียบโอ้โหฟันน่ากลัวมากเลย ที่นี่ก็มีอาหารให้ได้รับประทานหลากหลายเมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นกุ้งซอสมะขามไก่ทอดกรอบๆคะน้าปลาเค็ม หมูคั่วตะไคร้แกงป่าสามชั้นผัดกะปิ ข้าวกระเพราหรือจะเป็นปลาทับทิม เมนูอาหารนี้หลากหลายมากเลยหลากหลายมากหลากหลายชนิดเลย แล้วก็เป็นช่วงเย็นๆก็จะมีหมูกระทะอีกด้วย แล้วก็ที่นี่ยังมีแคมปิ้งหรือว่าที่พักเนาะ เป็นที่พักที่ หลากหลายสไตล์แล้วก็บรรยากาศต้องบอกว่าดีมากๆเลย ห้องพักหนึ่งห้องบ้านหนึ่งหลังอะไรประมาณนี้ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาท พร้อมอาหารเช้าเสร็จสรรพเลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับเดี๋ยวด้านหน้าจะพาเข้าไปชมนี่ก็อยู่ด้านหน้าของ ด้านที่พักแล้ว บริเวณนี้ก็เป็น ที่รับประทานอาหารเช้าเนาะ ก็ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนี่ก็รวมอาหารเช้าด้วย ก็พักได้สองสองท่าน ห้องพักก็กว้างขวางแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ภายในตัวด้วย นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีมินิสวนน้ำที่เปิดให้บริการสำหรับทุกท่านเลย ไม่ต้องมาพักมาเล่นน้ำอย่างเดียวก็ได้นะครับค่าบริการห้าสิบบาทเท่านั้น ที่นี่ก็เปิดให้บริการตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่ม ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์ก็เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม หยุดทุกวันพุธแต่ถ้าวันพุธเป็นวันนักขัตฤกษ์ก็เปิดปกตินะครับ ด้านนี้ก็เป็นนี่ครับที่พักแล้วก็โซนแคมปิ้งจะนำเต็นท์มากางก็ได้นะครับนำเต็นท์มาเองแล้วก็มากางก็ได้ ก็มีที่ให้กางน่านอนบรรยากาศดีมากเลยนะครับ น่าพักมากเลย ครับก็ต้องขอบคุณกับคุณผู้ชมมากๆเลยนะช่วงท้ายของคลิปแล้วขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามด้วย ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้สักหน่อยนะจ๊ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับสมชายparpainai คนนี้กันด้วย คลิปนี้กับบ้านนอกคอกนา ที่ ตำบลท่าล้ออำเภอท่าม่วงกาญจนบุรี ก็เข้าสู่ช่วงท้ายคลิปแล้ว ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมกดติดตามด้วย เดี๋ยวไปพบกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ สมชายparpainai ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ